คนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
Watch out! Watch out! Watch out!
ไหนวะ
นี่เห็นป่ะมันเหินอยู่ หลังใจเย็นอะ
ไม่เห็น
เมื่อกี้มันเหินอยู่หลังใจเย็นกูเห็นอยู่ ไหนเห็นป่ะวิ่งอยู่
ใจเย็น
เอ๊ะหลังนำมวยนำมวยนำมวย
เอาเชี่ยเอ้ยบอกว่าหม้อขาวใจเย็นแล้วมันจะเขินจะผ่านหน้าผมไปได้ไง
ไปไหนวะเมื่อกี้มันวิ่งอยู่แถวเนี้ย
สนละวิ่งยับ
เฮ้ยเจอแล้วเอิญบ้าน บนเขาน็อกหนึ่ง บ้านใกล้
Enemies ahead!
ทำไมกูยิงมันไม่ตายวะ
106 ครับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกูยิงมันไม่ตายอ่ะ
Enemies ahead!
แถวนี้
ช่างมัน
Enemies ahead!
คานอยู่คานอยู่ ไอ้กล้องช่วยได้ไม่เป็นไรปล่อยกูเลย
เอ้าเชี่ยเอ้าแล้วปลาสโมกด้วยจะหลุด
อยู่นี่กล้องอยู่นี่อยู่นี่ กล้อง
Enemies ahead!
อ๋อเชี่ย
สัตว์ที่กล้องมาถึงหันตูด
ไม่รู้เรื่องเลย
ให้เขาก่อนเลย
<laughs>
เฮ้ยบนเขามันชุบแล้ววะ เดินดีกล้อง
มันเข่าได้เหรอ บ้านไหนวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะ
Enemies ahead!
อ้าว
ไม่ไหวแล้วเว้ยปั่นก็หลังรถนี่กูไถหมดแล้วไอ้เหี้ย
Watch out!
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันยิงกูยังไงวะเนี่ย
กูได้แม่งแล้ว เอ้าจานยิงกูยังไงก่อน
ไม่กูก็เห็นตัวมันค้างอยู่เนี่ย
จานมึงจะยิงกันทะลุกำแพงไม่เอาดาไม่เอานา
เฮ้ยไอ้แล้วไอ้เหี้ยนี่ทำไมกูยิงมันไม่ตายกูกดไปหมดแม็กเลย
ไม่รู้ ผมโดนซ้ายยิงโดยที่ไม่เห็นอะไรสักอย่างอะ
ใช่ใช่ใช่ตัวเดียวกับที่มันที่กูยิงนั่นแหละแม่งไม่ตาย โอ้ยเหี้ยเกม เหลือจะเชื่อ
ปล่อยพี่เดินปล่อยมันมีองค์แล้วนั้นปล่อยมันไป
อืม ใช้กระสุนไบเวเนียมอยู่
แต่กูงงเลยเหี้ยมันยิงทะลุสองตึกมาโดนกู
ยิงเข้า
ตาลีบันเลย แต่อย่าไปชนมันนะจอดก่อน
บ้านสองชั้นตัวหนึ่ง
เคมาเคมา
หลังจากที่กูได้ฟังพวกมึงคุยกันแล้วว่าจะชนกูว่า
หลบก่อนหลบสนหลบสน
ไม่น่ารอด
ได้เดินละทำมาเถอะ
ไม่ได้ชนมาจอดปิดบ้านมัน
ที่แล้วมึงไม่โฟกัสบนหัวไอสัตว์ไปปาระเบิดกูงงเลย
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวหันไปดูไอ้กล้องปาระเบิดปุ๊บแม่งโผล่
ช่วยเอินได้กล้องพี่เอาให้ตัวเนี้ย ไปถอยไปถอยไป
กลับเดินถอยมาแตะตรงกูดีกว่ากล้องตรงนี้มีหิน
นึกยากันนึกยากันนึกยากัน
กูตบฟรี
เหี้ย มึงแข่งมึงบอกเพื่อนอย่างเงี้ยชุบก่อนชุบก่อนเหี้ย <laughs> ไม่ไงตายอยู่แล้วตัวเดียว ติดเนี่ยนี่ไม่ไว้ใจผมว่ะ
มันยังด่ามึงกากอยู่เลย
แต่นี่มึงจะดูข้างบนก่อน
อ้าวมึงดูไงกูถือเนตโอ้ไม่รู้ใจแกโอ้
กูอยู่ดีวิ่งเข้ามากำเนตเฉยฉันเพิ่งจะเห็นเขาขับรถขึ้นไปบนเขา
เจ้าเจีย
เชี่ย
ไม่มันขับเป็นบ้าน
วิธีการเล่นมึงกับมันไม่เหมือนกันนะมึงไปบูลลี่ได้ไงวะ
เดี๋ยวเราเห็นมันกำเนตปุ๊บผมก็สะบัดไปจะล็อกเลยสะบัดไปปุ๊บหันกลับมาชัดเลยแม่งใส่กูชุดเดียว
โอ้ยการชมกูตั้งนิดนึงไอ้ยังกูสวนให้ซ่องสองตัว
โทษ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 
โอ้ จะเชื่อ
โทษ
เฮ้ยเหี้ยคน
ไอ้ทุกคนมันไม่จริงใจเลยวะ
โทษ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 ครับ
ตรงไหน
ตรงๆเลยน้อง
ปีดีเลย
ล็อกตัวหนึ่งตรงโกดังก็
เอากระดัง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 
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดินไปไปด้วยก็ได้
ขึ้นมาดิ โอเคโอเคเอาเดินไปนะ
ยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยมันวิ่งมา
ไหนวะ
ยิงว่ากันยิง
เหี้ยบนหัวกูเนี่ย
เนี่ยเคมากูก็ต้องยิงแบบนี้แหละมันวิ่งไปดึงเพื่อนว่าไปติ้นมันไม่น่าออกมาแล้วมันก็ต่อ กล้องขับไปอัดมันเลยก็ได้นะ
เอาดิเอาดิ
น็อกแล้ว
ในโกดังอีกตัวนึงก็โกดังที่เดิมที่กูยิงน็อกอะโกดังเมื่อกี้
โอเค
กลับมาแล้ว โลกให้
เช็คก่อนสมุกหรือระเบิด
กูไม่ใช่ดีนะกูไม่ปาระเบิดใส่มึง ฝากอะไรก็แชร์ด้วยครับทุกคน
โอ้โอ้โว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 ้ใจเย็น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 
ตามเลยจะน็อกแล้ว
มันมี100 นัดให้กูตาม เหรอ
เออไหวมันจะล่วงอยู่แล้วเมื่อกี้หัวตัว ผมไม่ได้ดูถนนเมื่อกี้เอ้ยมันจอดนี่วะ อ๋อไม่จอดไม่จอดมันไปต่อ นึกว่าพี่โลก็ไม่โลก็ตาม
ไปต่อไหนวะ
อยู่บ้านล่างคอกม้านี่คอกม้ามันไปแวะปั๊มยา
โอเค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 
ต้องจอดข้างบนเลย จอดข้างบนยิง มันอยู่คอกม้าข้างล่างครับ เนี่ยรถไม่ชอบติดที่อะไรก็ไม่ได้
อ้าว นี่ไง <laughs>
รีเฟก ไวชลา ล้อเล่นใครจะรีเฟกมาปาระเบิดเลย
กูเห็นมาแล้วยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไหน
น็อกสามแล้ว
Enemies ahead!
กูไม่มีรีเฟกแรงนั้นอะ
เน้นยิงหลังนะ
เออเน้นตุยตูด ชั่วโมงนี้ไปเดินรีเฟกใส่เขากูต้าจะแดน
ไม่ต้องมีรีเฟก
เมื่อก่อนรีเฟกมากไปไงเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเจอเด็กสวนหนายหมดอะเลิกเลย เลิกรีเฟกซะ
แรงนะช่างแม่งอ่ะเล่นยิงหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะยิงหลังอะ
แล้วให้เขารีเฟกแทนอ่ะ
เออมึงรีเฟกมาดิมึงคมกูยอม พรุ่งนี้หนูแข่งแล้วขอกำลังใจหน่อยครับสู้ๆครับแชมเปญ
คิวเดสเท่าไหร่ เดี๋ยวจบแบบดูให้จำไม่ได้นะ ถาม
ขอให้ได้แชมป์นะจ๊ะ ชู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 
ปึ๊บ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  เล่น M249 ไม่เอาไม่ชอบ ถ้าคนดูส่งดาวให้ก็เล่นก็ได้ ถึงถ้าคนดูส่งดาวให้สักพันดวงถึงจะให้ทำอะไรที่ไม่ชอบผมก็จะทำ
อ้าว
ไอ้กล้องส่งไปดิ
มาดูเขาทาง
แบบไม่เอาแบบแต่ที่ส่ง
เฮ้ย อ้าวกู ตายโอเคกูตาย
มันช้าแต่ไม่ได้
ชาร์จ
ไหนอะ
หน้ากูเลยเนี่ยตรงคอน
เดี๋ยวเราคอนเจ็บคอนเจ็บป่าได้ป่าได้ป่าได้
อยู่ไหนอีกพี่
ทีนี้
Watch out!
บอกว่าหินนะ
น็อกน็อกน็อก อยู่ไหนอีกตัววะ
ฝั่งนู้นแล้วล่ะไม่ใช่ฝั่งนี้
ผมวิ่งข้างบน รอโค้งนะ
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
เคีย ขอโทษ ขอโทษครับ แม่นไปหน่อยเห็นแล้วว่ากระโดดแต่ว่ามันหยุดไม่ทัน
<laughs>
ผมไปตินโหเฮียเจอทหารรบโคตรเนียน
เมื่อกี้กดหยุดแล้วนะทุกคนหยุดตอนนั้นสุดท้ายพอดีแล้วมันเข้าดันเข้าทุกเม็ดแต่ดิ
โอ้ยเฮียกูสาไม่ยิงมึงไอ้ เฮีย
Watch out!
คนนี้
มันดันออฟโฟเข้าทุกเม็ดแต่ดิ
คนนั้นโอ้โหสาไม่ยิง โอ้โหได้แซ่บ
ปาระเบิดแบบ 300% กระโดดหมุนตัวกันเอากระโดดไม่ได้เอาเชี่ยเชี่ยเอาหัวเลย
ล่องรถเลย สาไม่ยิงเชี่ยแม่งยิงตายเลย
ตัวหมุนตัวก่อน
ต้องรถคืออะไรวะนอนอยู่ในหลังกระบะเหรอ
แล้วดันโดดไฟตาย
ไม่ในคอนเทนเนอร์ฟ้าแล้วมันหลบพุ่มหญ้าอยู่
อ่ะรีเฟก
มันอยู่ในพุ่มไงตอนแรกอะ
รีเฟก รีเฟก กระโดดตัวก่อนแล้วค่อยยิงว้าว นะตายเลยไม่
มึงยิงเหี้ยอะไรเนี่ย กูถามจริง
ต้องถึงมือ
มึงอะยิงเหี้ยอะไรลงมาแล้วก็เดินยิงหันซ้ายหันขวากูงง
รีเฟกไงรีเฟก เพื่อมันมีมากกว่าหนึ่ง รีเฟกพอแล้ว
อ่ะแล้วมันอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแหละแล้วมันอยู่ตรงไหนวะทำไมกูไม่เห็นมันวะอ๋อแม่งนั่งอยู่ในพุ่มแน่เลย
ใช่ใช่มันนั่งอยู่พุ่มผมเล็งอยู่ผมยังไม่ยิงมันแม่งจั่วผมตายเลยเชี่ย
ผมมาดิ เนี่ยคนดูมองไม่ทันแต่ผมมองแล้วไม่มีคน
เจ็บครับสวัสดีครับคุณชมพูครับ
หมื่นที่อ้าวมิน คนดูแค่มองตามมหาเทพไม่ทันเท่านั้นเอง มันต้องมีระดับพระเจ้าขึ้นไปนะเดี๋ยวมองตาตามแบบตามจอของมันไวเกินไอ้เลยนี่แม่งไปเล่นอยู่ไหนเนี่ย
กูเจอละ
นอนในโกดัง
เหี้ยนอนอยู่ในพุ่ม ย่าไอ้เหี้ยกองได้ไงวะไอ้สัตว์ ดึงเยอะ
ได้ดิ
เดี๋ยวตาม
ขับรถ ช่วยเพื่อน ทุกอย่าง
กู MVP 100% ไม่ได้ยิงใครเลย